ครับในรุ่นนี้ฮะ
ครับ
พี ที ที Lubricant ครับครับ OP OK หนึ่งจุดห้า ครับผม
รุ่นนี้มีรถทั้งหมด สิบหนึ่ง คันครับ สิบเอ็ด คันในรุ่นนี้
เดี๋ยวลองมาดูครับตอนนี้น้าหนุนหนาวแล้วฮะเสียงน้าหนุนสั่นมากเลยครับไปเดินไปหลีแอร์เมื่อกี้น้าหนุนเดินไปหลีแอร์อยู่นะ
เออ
น้าหนุนบอกว่าโอ้โหหนาวพี่
ครับ
ต้องหลีแอร์แล้วน้าหนุนเอ้ย นะครับตอนนี้นะครับสิบรอบสนามด้วยกันนะครับสิบรอบสนามด้วยกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ใจดีของเราครับนะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นยาง TOYOTIRE นะครับ Schaeffler นะครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับรถยนต์อีซูซุนะครับพารานุภาพไร้ขีดจำกัดนั่นเอง สาม เค แบตเตอรี่ครับ White Automotive Liquid ครับ พี ที ที Lubricant BRC Racing Cut Akana CarbonWizard อาร์ เซเว่น ครับเครื่องมือช่างแบรนด์สินค้าไทยนะครับ Nitto Racing Performance ECUShop และพระเบรก Nexter ครับผม
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่ให้มีการแข่งขันมันๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับและความมันแบบนี้นะจะกลับมาในสนามหน้านะครับสนามที่ห้านะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับความมันแบบนี้ในวันที่เท่าไหร่ครับนะ
วันที่ สามถึงห้า ธันวาคมครับช่วงลองวีคเอนครับ
ณสนาม
พีระเซอร์กิตพัทยา
นั่นแหละครับกลับมาชมกับความมันกันได้อีกนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ
Road to บุรีรัมย์แล้วนะครับ ticket เขาเรียกว่าตั๋วใบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าพลาดก็คือคุณก็จะไม่ได้ไปบุรีรัมย์นะครับ
ครับ ครับ
มาแล้วครับนี่ครับสาวสวยจาก พี พี Super Wheel และนี่ฮะคันแรกคันนี้ครับกองเชียร์เยอะมากๆฮะ
มินิเงินล้านครับกิจสตาร์ทลำดับที่หนึ่งมงคลคำสูง
เอกเมจิกโปช็อปนั่นเองครับเอกสู้ๆครับผมเรียกว่ากองเชียร์เอกเยอะทีเดียวนะครับนะฮะเอกเมจิกโปช็อปและนี่ฮะโอ้โหเจ้าตั้มไปยืนดูอยู่ด้วยนะฮะขอเกาะแกะตั้มมองทางกล้องดิจะมองน้องก็ได้
ครับ เออ
แหม ตั้มนี่นะฮะเป็น น้องอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
เป็น tuner อะไรเงี้ยทำเครื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
กิจสตาร์ทลำดับที่สองครับคันนี้รถหมายเลขสามครับ
ครับ
หทัยชัยวัน
อาจารย์ออฟครับผมสู้ๆครับพี่ออฟ นี่ครับสิงห์เอลนะครับ วัฒนามอเตอร์สปอร์ตนั่นเองครับ เออ
จ้า
อันนี้อ๋อพี่อ๋อพี่บัตรลงขับเองแล้ว
พี่บัตรขับเองแล้วรุ่นนี้ OP OK
อ่า อ่าอ่าอ่า นี่ครับสาวสวยจาก อาร์ เซเว่น นะครับนี่ชุดสวยเลยครับขอบคุณ อาร์ เซเว่น ด้วยนะครับสำหรับสีสันสนามนี้และนี่ครับมาถึงนี่แล้วครับ
หมายเลขเก้าสิบครับธนบัตรมาสนันครับบัตร บี เอ็ม เอส
นี่ครับพี่บัตร
จากอาร์ เซเว่น
อ่าสู้ๆครับ อาร์ เซเว่น แล้วก็ไว้นะครับ ไว้ Automotive Liquid นั่นเองผู้สนับสนุนใจดีของเขาครับ ซึ่งพี่บัตรเขาก็อยู่ใน อาร์ เซเว่น Racing Team
ใช่
นั่นแหละครับ
กิจสตาร์ทลำดับที่สี่ครับหมายเลขตองหนึ่งครับคันนี้ บ้านเรือเล็กครับประธานมาพบสุข
พี่โต้งฮะ นะพี่โต้งเต้าหู้ฮะทุกคนงงว่าทำไมเขาเรียกโต้งเต้าหู้เพราะเขาทำกิจการเต้าหู้อยู่ครับเต้าหู้หลอดอะเต้าหู้หลอดเต้าหู้ไข่อะคือพี่โต้งอะเขามีธุรกิจตัวนี้แต่ไอเรือเล็กเรืออะไรเนี่ยคือเป็น
เออเพราะอะไร อ๋ออ๋อ อืม
hobby กิจกรรม
ครับ
นั่นเองครับ
อ่าอีกหนึ่งคันครับคันนี้ครับหมายเลขเก้าสิบสองจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับชัยยะม่วงงาม
พี่หมัดครับ อี ซี ยู Shop พี่หมัดครับพี่หมัด อี ซี ยู ตาพี่แล้วนะอ่าสวัสดีนะมีเพื่อนลงมาด้วยเนี่ยพี่หนุ่ยปราโมทโกลางก็ยืนอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย ครับ ยินดีต้อนรับพี่หนุ่ยนะภูเก็ตค้านะครับไปภูเก็ตต้องไปหาพี่หนุ่ยนะ
โอ้คนนี้ลงทุกรุ่นจริงๆครับห้าสิบแปดครับยูวอชครับวลันยูแสงกล้า
อยู่ ไหวหรือเปล่า ไหวนะไม่ต้องถูนะ เออไม่ต้องให้ถูแล้วไม่ต้องไปสวัสดีทั่วไปละแหมมารยาทงามเกินสวัสดีวีเทค นะครับ พลังหนุ่มอะไม่ลงจากรถเลย
ครับ อ่า
อ่าต่อไป
ขยับไปหนึ่งคันครับสำหรับ
นี
วี อ่อส คันนี้เจ้าเต้ครับอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับ
นี่ เต้อะพี่เขาต้า
เออต้า
โอ้โหเห็นแหมเห็นสติกเกอร์เต้นั่นแบบตอนสมัยเขาหาเสียง
เออ อ่าต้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 า
เออ อนันทรนั่งเรียนนะชัยครับสู้ครับเจ้าต้าครับกับวีออสปีศาจใช่ไหมที่เรียกกันอยู่วีออสปีศาจ
วีออสปีศาจใช่ พอมีวีออสปีศาจแล้วก็ต้องมีคันนี้อีกหนึ่งคันครับเจ้าหมอบครับ
มีปีศาจโอ้โห
เจ้าหมอบคันนี้ครับหมายเลขหนึ่งพฤติการสุวัฒนกรพีเล้าหาน
ฮะ สู้ๆครับน้องเอ้ยพี่
แล้วดูแว่น
เออแว่นอะไรของแกวะเออหาทำเรื่องนะพี่
เอ
นี่ครับไอ้ไอ้หมอบของทุกคนครับจากไปคิดนะครับไอ้หมอบไปคิดนั่นเองครับบลีโอเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ เบี้ยวตัดหลังคา
ตัดหลังคา
ห้าสิบเจ็ดครับ
โอ้โห
นวินยาศรีครับ
พี่ก้าแม่สุดยอดเลยพี่เอาสู้ไปพี่อีกรุ่นหนึ่งครับนวินยาศรีสู้ๆครับพี่ก้าครับจาก พี ที ที ด้วยฮะโอ้เวอร์ปั๊มนะฮะอ่าผมเชียร์พี่เลยฮะ พี่ก้านี่สุดยอด
แล้วก็นี่ครับจาก อาร์ เซเว่น ทู อีกหนึ่งคันครับ
<laughs> ไม่ใช่ใคร
เดชนภาศรีเทพครับ
สู้ๆครับเดชนภาศรีเทพครับไปครับ โอ้เอาละสตินะสติทุกคนจะต้อง เป็นห่วงเดชนภานิดหนึ่งฮะ
ครับ
และคันสุดท้ายเป็น นี่ครับหมายเลขสองศูนย์ครับ
ปุ๊กพิพัฒน์เพชรรัตน์ครับปุ๊ก อาร์พีทู
พี่ปุ๊ครับพี่ปุ๊ อาร์ พี ทู ครับพี่ปุ๊สู้ๆครับพี่ปุ๊
นี่แหละครับรถทั้งหมดครับสิบหนึ่งคันครับที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นของ โอ พี และ โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับ
มาครับ แฟนคลับใครมาครับ
มาครับตอนนี้ผมก็หาที่เหมาะๆแล้วฮะ พยายามจะขยับหาเหลี่ยม
หลบหลบแอร์แล้วดุนหลบแอร์อยู่หลบไม่รู้จะหลบยังไงแล้วนะฮะ
หลบไม่รู้จะหลบไงแล้ว หลบยิ่งกว่านี้สงสัยต้องเอากล่องคุมแล้วฮะ
อืมใช่ ไม้กวาดดอกหญ้านพดลครับเชียร์มงคลคำสูงครับเอ่อคำป้อมเข้ามาอย่างนั้นแล้วฮะไม่ได้เชียร์ใคร
อืม
สายลั่นนะฮะสายลั่นนะฮะ เอฟ ซี ไอ้หมอบครับ คุณดุ๊กครับยี่สิบหกพี่เอกเมจิกสู้ๆครับ เอ่อคุณก๊อฟภูชยาสวัสดีครับคุณก๊อฟ
โอ้ก๊อฟพุชยารีสอร์ท
อ่าเอกลุยเอกลุย
อืม
นะครับ เอ่อใครอีก คุณณัฐวรพี่เอกมินิสองหกนะครับ
ประสบโชคแสงพรชัยถามเก่งสวิตไปไหนครับพี่
ปล่อยเข้าไปนะครับ
โอเค รู้กัน
เขาไปเรียนอะไรนะที่เขาบอกอะไปไปศึกษาต่อ
ไปศึกษาต่อ
แหมหลอกเราบอกว่าพี่ผมไปเรียนศึกษาต่อนะสนามนี้ผมมาไม่ได้พวกไปอยู่นู่นของมะเดื่อ
อืม เอา
นะฮะ เชียร์พี่เอกครับจากคุณพานุ คุณมานานะครับคุณมานาบอกว่าพี่เอกสู้ๆครับ คุณธนชนบอกบ้านเรือนเล็ก นะครับ โอ้โห มากันเยอะเลยครับไอ้หมอบเริ่มมาแล้วฮะไอ้หมอบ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 เพียบเลยฮะ
ภ
ตอนูนี้
ริลาภเยี่ยมสันตินี่เนมไปคิดนะ
อ๋อ
มาแล้ว
ไอ้หมอบสู้ๆวีรพันธ์นะครับก็ไอ้หมอบครับอ่าน้องๆไปคิดครับมาครับต้องเชียร์แล้วครับพระเอกของคุณครับ คุณดิ้งฮะบอกยี่สิบหกพี่เอกสู้ค่ะ
ครับ
คุณก๊อฟบอกบอกคุณก๊อฟบอกว่าไงพี่บัตรสู้ๆ
โอ้ตอนนี้ เกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าหมอบเองต้องพยายามที่ขยับขึ้นมาให้ได้นะ ถ้าพูดถึงตัวรถก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งละ นะครับเราต้องเผื่อเปอร์เซ็นต์เอาไว้สักนิดหนึ่งก่อน
ฝ้าย หมอบสู้ๆ
อืม
หนูฝ้ายน้องฝ้ายฮะ นี่ครับมาฮะ โอ้โหคุณวีรพันธ์หมอบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเออเล่นเล่นโป๊ก
นิ้วอะไรนิ้วล็อกหรือเปล่า
เล่นโป๊กเกอร์ครับหมอบจังเลย
เออผมไม่รู้ตัวหมอบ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 หรือเสียงรถหอบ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 อย่างนี้ป่ะ
จ้า
กระบะ สามจุดศูนย์ แข่งยังครับแข่งไปแล้วครับเดี๋ยวเหลือเดี๋ยวเหลือ
โอ้แข่งเสร็จไปแล้วครับ
หนึ่งจุดเก้า ต่อจากรุ่นนี้นะครับ นักแข่งอีซูวันมิเลส หนึ่งจุดเก้า ติดทรานสปอร์เดอร์ได้เลยครับ นักแข่ง หนึ่งจุดเก้า
เอาละ
อีซูวันมิเลสติดทรานสปอร์เดอร์ได้เลยครับ โอ้โห มินิเงินล้านเอาแล้วครับติ่งมินิเงินล้านมาเพียบแล้วครับ
เลนนี้ผมว่าน่าเป็นการบู๊กันมันระหว่างสามคันหน้านะ พี่บัตรเองนะครับพี่ออฟเองหรือว่าจะเป็นในส่วนของกิสตาร์ทลำดับที่หนึ่งอย่างมงคลคำสูง
แต่ผมมองแล้วนะที่จะสอดแทรกขึ้นมาคือพี่ปุ๊
อืม
ผมรู้สึกได้นะว่าพี่ปุ๊ต้องขึ้นมาแน่ๆอ่ะพี่ออฟบอกแล้วพี่ออฟบอกแล้วเฮ้ยตั้งแถวตั้งแถว
อืม อืม
บอกกับ เนี่ยนะอาจารย์ออฟบอกแล้ว นี่ฮะ เดนภาสีเทพ
จัดแถวครับ
นี่ คุมขบวนโดย มงคลคำสูง
เดี๋ยวมาดูครับว่าไอ้หมอบจะแตกแถวเหมือนสนามที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
แตกไม่ได้นะหมอบเฮ้ย
แตกโดนตีนะ
เออพี่ๆทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยมึง
อืม
หมอบเอ้ยใจเย็นลูก <laughs> ข่าวที่แล้วลั่น
ล้านลั่น
<laughs> พวกลั่นลั่น
เอาละครับตอนนี้รถทุกคันกำลังเข้าสู่บริเวณของเส้นสตาร์ทเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้กันครับ เอ้าเดชนภาสีเทพเข้า pit ฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ดับไปเรียบร้อยแล้วครับออกสตาร์ทได้สวยเลยทีเดียวครับสำหรับมงคลคำสูงครับดีดออกมาในขณะที่หทัยชัยวันประกบคู่กับธนบัตรมาสนันแต่เป็นธนบัตรมาสนันที่ได้เปรียบครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแล้วเมื่อกี้เราเห็นมีรถของเดชนภาสีเทพครับขับเข้า pit มาไม่แน่ใจว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอาครับมาดูครับมินิเงินล้านครับตามมาด้วยนี่ครับธนบัตรมาสนันครับและอาจารย์ออฟแล้วต่อนี่ฮะบ้านเรือนเล็กครับประธานมาพบสุขครับ ไอหมอบมาแล้วไอหมอบย่องย่องมาฮะเดี๋ยวก่อนนะ
หมอบไปไล่เก็บมาเรื่อยๆครับ
ครับ โอ้โหพี่บัตรครับพี่บัตรครับแม่จังหวะนี้ไม่ได้ครับ
โอ้พี่บัตรโหดร้ายเกินครับสนามนี้แบบจะเรียกว่าจะไล่ติดท้ายมินิเงินล้านเลยฮะ
หมอบมาแล้วครับนี่แหละฮะเจ้าหมอบครับแหมหมอบแซงพี่หมัดมาฮะ
อันดับที่สี่ครับ หนึ่งสองครับตอนนี้มินิเงินล้านครับ มงคลคำสูง ตามมาด้วยยี่สิบหกครับรถของ ธนบัตรมาสนัน อันดับสามเป็นอาไทยชัยวันครับอันดับที่สี่นี้เมื่อกี้ดูไกลแวบๆเหมือนจะเป็นรถของ ประธานมาพบสุขครับอันดับที่สี่
โอ้โหมาแล้วครับมินิครับตอนนี้กดดันโดยนี่ครับธนบัตรมาสนันครับมาแล้วครับแหมจาก อาร์ เซเว่น แล้วก็ไว้นะครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวามาเลยทีเดียวครับฉกซ้ายฉกขวามาครับพี่บัตรครับ ยังไงครับจี้ตูดตรงนี้
เค ยี่สิบสี่ เทอร์โบเจอกับ สี่ จี หกสาม เทอร์โบครับสำคัญนี้
โอ้โห
โอ้ยเหวียงออกเลยครับ
พี่บัตรครับเบี่ยงออกมาครับแหมดีดึงรถกลับก็ไม่ได้ครับแหมเกือบไปครับอาจารย์ออฟตามมาฮะอาจารย์ออฟตามมาฮะ ตอนนี้ครับพี่เอกต้องหนีออกไปนะครับหนีออกไปให้ได้ครับ
จังหวะยูเทิร์นตรงนี้ยืดออกมาได้นิดนึงครับ
ครับ
แต่ก็ยังไม่สบายใจเท่าไหร่เพราะว่า เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยเป็นทางของรถขับสี่ ลงมา ร้อย อาร์ ครับผู้นำยังคงเป็นของมงคลคำสูง
พี่บัตรสู้ๆเพียบเลยครับพี่บัตรสู้ๆพี่บัตรมาแล้วครับพี่บัตรสู้ฮะพี่บัตรบอกผมสู้แน่นอนครับโอ้โห เอกเมจิกโปรช็อปครับบินลูกนี้มาครับสวยงามทีเดียวครับ พี่บัตรนี่แหละครับนี่ครับธนบัตรครับอาร์เซเว่นทีมครับโอ้โหแล้วก็พี่ฮอปอาไทยชัยวันจากสิงห์เอลครับตามมา
และนี่กลุ่มด้านหลังครับ
อ้าวมาแล้ว <laughs> อะไรมีเป็นปีศาจปีศาจปีศาจโอ้ธนทรเจ้าต้าวัยรุ่นบางเสาธงครับ
เดี๋ยวปีศาจ เก็บอันดับที่หกชัยยะโม่งามขึ้นมาอยู่อันดับที่หกแล้วตอนนี้
เอ อ แซงพี่หมัดขึ้นมาได้ครับและคันหลังครับหมายเลขสองศูนย์ครับพี่ปูอาพีทูนั่นเองครับพี่พัฒน์ครับเพชรรัตน์นะครับขึ้นมาครับ
เป้าหมายหน้าครับใครแซงกลุ่มนี้ไปได้จะไปเจอกับหมอบครับ
นั่นแหละครับ โอ้โหต้า พี่ออฟปีศาจ โอ้โหขับสุดยอดนี่ครับน้องคนนี้
ครับ
พี่ปูขึ้นมาครับนี่ครับจากแว็กวันครับ
อันดับที่หนึ่งครับยังคงเป็นของมงคลคำสูงครับตามด้วยธนบัตรมาสนัน ไทยชัยวันอันดับที่สามแล้วนี่ตอนนี้หนึ่ง สองและสามไม่ห่างแล้วครับ
ดูครับตอนนี้ถ้าดูเวลานะครับหนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์หมดเลยครับสี่คันแรก
โอ้โห
โอ้โหอย่างไวฮะเท่ากันหมดเลยครับโอ้ยบินครับบินนะบินนะ
จะมีใครลงหนึ่งศูนย์เก้าสักคันหรือเปล่า
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับตอนนี้ครับมาแล้วครับแท็กก็แห้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับโอ้ พี่ออฟครับมาแล้วครับกดดันพี่บัตรไปครับ พี่บัตรก็บอกว่ารอก่อนมินิ เอกบอกไปเอกไม่รอโหดูอาจารย์ออฟ
จานออฟยังทิ้งช่วงครับยังไม่ได้แบบบู๊แบบ ใครได้นะ
ใส่เต็ม
ใส่เต็มมากนะครับ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอประคองประคอง
รอก่อนรอก่อนเพราะการแข่งขันมันยาวครับอีกตั้งเจ็ดรอบสนาม
ครับ หนึ่งรอบทีนี้ก็สองกิโลกว่านะ
เออ
เจ็ดคูณสองไปเท่าไหร่อ่ะ
รอบนึงก็นาทีนึงนาทีสิบอะ
เออตีไปสิบห้ากิโลอ่ะแล้วใช้ความเร็วสูงสูงยัดเกียร์กันขนาดนี้มันทนทานขนาดไหนอ่ะ
ครับ
นะครับ
ผู้นำครับมงคลคำสูงยี่สิบหกครับมินิเงินล้าน
โอ้โห
โอ้พี่บัตรจะเอาให้ได้ครับลงร้อยอาขวามาซ้ายที
เอาแล้วฮะ ไม่ได้ยังเป็นลายของเอกครับเป็นลายของเอก
ไม่ถึง
เอกปิดไว้ครับมินิมาดีครับสนามนี้ถือว่าเครื่องสมบูรณ์นะครับ
สนามนี้ต้องบอกว่ายี่สิบหกนี่ทุกอย่างสมบูรณ์เป๊ะหมดนะฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วล้อเนี่ยเขาก็ได้จาก พี พี Super Wheel มาที่ผมรู้มานะครับ
ครับ
นี่ครับเฮียอู๊ดสนับสนุนมาฮะ นี่ครับพี่ออฟก็ไล่กดดันมาเรื่อยๆครับขึ้น
ครับ
เอาแล้วครับพี่ออฟเปิดลายในนี้นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไง
ไม่รีบ
นี่ไงแต่ทางตรงน่ะน่าจะเป็นของ
พี่บัตร
นั่นไง <laughs> แหมเหมือนรู้เลยเหมือนรู้สคริปต์กันเลยสองคน
แหมมันจังหวะครับขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาก็จบฮะ
เนอะดูนะครับอืม นี่ฮะมันทางตรงนะฮะมันสปีดมาได้เต็มที่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยืดออกไปครับทำให้ ตำแหน่งมันยืดยืดตรงมันนิดนึงนะครับ
อันดับที่ห้าตอนนี้เป็นของพฤติการสุวัฒนกรครับไอหมอบจาก
ไอ้
About Race ครับ นี่ไปคิด About Race
มาแล้วครับ
วัยรุ่นพระประแดง
เอกครับเอกไปแล้วครับนี่ครับวัยรุ่นสมุทรปราการครับ วัยรุ่นสมุทรปราการเหมือนกันครับนี่ครับ Power พัดครับวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับอือเอก โอ้ยมีเสียงดิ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 เลยนะโอ้โหพี่โอ้ยโอ้ยตรงนี้ก็ยังไงครับนาครับนาครับนาครับดูพี่ออฟดูอาจารย์ฮะ
อ่า โอ้ จังหวะ จังหวะตรงนี้เป็นทางได้เปรียบของหทัยชัยวันครับหทัยชัยวันทิ้งในลงมาแล้วลากยาวครับลงมาแล้วขยับขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง
โอ้ยใจผมนะเฮ้ยผมผมไม่กล้าเลยโอ้โห
นะ โอ้แกทิ้งเต็มเลยนะตรงนั้นน่ะ
โอ้โหโยนมาเต็มเต็มเลยฮะพี่ออฟแบบสุดยอดนะ ดอกนี้ครับ ขับให้เด็กมันดู
อืม อันดับที่สองครับและนี่ครับมาดูกลุ่มด้านหลังกันบ้างครับยี่สิบพิพัฒน์เพชรรัตน์กำลังไล่ล่าเอาตำแหน่งจากเจ้าหมอบครับพฤติการสุวัฒนกร
ครับ
ยังไล่ไม่เข้าครับ
ครับนี่ครับเจ้าต้าครับวัยรุ่นบางสองคงครับวัยรุ่นบางเสาธงครับเจ้าต้าครับ ที ที อาร์ Shop นะครับ ที ที อาร์ ระยองครับส่งเข้าประกวดโดยลูกพี่เขาคือพี่เต้นั่นเองครับ น้องคนนี้ครับอะไรก็ได้ฮะน้องเขาบอก
ครับ
ครับ โอ้พี่ปูฮะ พี่ปูก็ไปหนีอยู่ครับพี่หมัดก็โดนยืดออกไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม มอบ ไอ้มอบ
โอ้โหตอนนี้หมอบเองพยายามจะไล่ให้ได้เหมือนกันนะฮะตอนนี้
โอ้ยขับได้ใครฮะขับโดยใครฮะหมอบเนี่ย
พฤติการสุวัฒนกรครับพีเล้าห่าน
ผีเล้าห่านนั่นเองครับ อะไรนะห่านพาซิ่งเหรอ
อาหารพาซิ่ง
ห่านพาซิ่ง
ตอนนี้ห่านพาเข้าป่าครับ
<laughs> ชอบฮะชอบไปขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่า มาดูตรงนี้ครับพี่ออฟไล่กดดันมาแล้วโอ้โหพี่เอกครับโยนมาตรงนี้ครับดูอาจารย์ออฟครับไล่เข้ามาเรื่อยๆครับชิดเข้ามาครับในโค้งเร็วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ช้อนนอกครับพยายามจะตบเข้ากลาง และเตรียมตัวแทงเข้าในครับตรงนี้ยังไม่ได้ครับ
เอาแล้วครับมาสู่ทางตรงแล้วครับมาแล้วครับสปินกันตรงนี้ครับมาสู่ทางตรงครับเอาแล้วครับมาขี่หัวครับเอกบังอยู่ครับเอกบังพี่ออฟครับไม่ยอมครับ
โอ้โหดอกนี้นี่มงคลคำสูงปิดสวยครับตีคู่กันขึ้นมาแล้วประกบเลยฮะไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับเอกบอกว่าออกมาแล้วปิดลายครับเป็นลายของเอกครับมินิเงินล้านครับโอ้โหกองเชียร์ของคุณครับต้องเชียร์เขาครับส่งใจแรงเชียร์ให้นักขับของคุณครับ
ตอนนี้แรงกดดันไหลไปอยู่ที่รถหมายเลขยี่สิบหกนะครับ
ครับผม
โดนอาทัยชัยวันในรถหมายเลขสามพยายามจะไล่บีไล่บิดโอ้โหและที่ตรงนี้ครับทุกดอกครับ
โอ้โห คือพี่ออฟเนี่ยฮะเป็นลายแซงที่แบบว่าอาจารย์จริงๆนะ
ครับ
คือบางทีแซงไม่ได้ก็เข้าไปกดดันอ่ะ
อ่า
นะครับดูนี่ฮะดูนี่ฮะร้อยอานะครับเนี่ย ดูครับเห็นไหมฮะแล้วแกเข้ามาตัดในตรงนี้ทุกครั้งแล้วก็ชิปไปทุกครั้งเลย
ครับ
โอ้โห
จังหวะลงมาตรงนี้ต้องยอมรับว่าเรียกว่าจังหวะแซงขาดเลยทีเดียวเหมือนกันครับอันดับหนึ่งกับยี่สิบหกมงคลคำสูง
ครับพี่บัตรก็ตามมาครับพี่บัตรยังไม่ได้ไปไหนนะครับพี่บัตรรอจังหวะครับเดี๋ยวสองคนข้างหน้าพลาดแล้วพี่บัตรช้อนเลยฮะ
ครับ
พี่บัตรบอกเดี๋ยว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 
อ้าวลายเดิมครับช้อนนอกครับแล้วตีเข้ามามันจะได้ลายในพอลายในแล้วมุดเข้าในมงคลคำสูงรู้ทางครับปิดในเลยครับแล้วมันขึ้นไม่ได้ครับ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยยังไงครับยังไงครับโอ้โหพี่ออฟเอาหน่อยพี่ออฟเอาหน่อย
ว่ากันที่สุดทางตรงนู่นเลยฮะ ไล่ลงมาครับลงไปสุดทางตรงโค้งซ้าย แล้วเป็นทางของอาไทยชัยวัน
โอ้เดี๋ยวเอ้ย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 มือหืออีกนิดเดียวครับนะครับเหลืออีกสามรอบครับนะว่ายังไงฮะเหตุการณ์แบบนี้อีกสามรอบฮะ
โอ้โหจะจะกันอยู่หรือเปล่า
โอ้ลุ้นหัวใจจะวายครับอีกสามรอบครับอะไรครับเนี่ย โอ้ยปิดไหวไหมฮะเอกครับ
แล้วที่สำคัญครับ เอกเมจิกนี่ปิดหทัยไม่ว่าครับด้านหลังที่ตามมานี่ รถของน่าจะเป็นรถของใครเอ่ย
ใครอะฮะ
ธนบัตรมาสนันครับ
ก็ธนบัตรนะฮะ
ตามมาเป็นคันที่สามด้วย
ฮะ
ถ้ากันไม่อยู่โดนคู่ทันทีครับอ้าว
อ้าวพี่มัด
สยามมงงามครับ
ไม่เป็นไรครับมาต่อตรงนี้ครับโอ้โห บินเข้ามาครับนี่มินินะฮะมินิแล้วฮะ ดูครับการทำรถของเขาครับหัวจิตของใจหัวใจของเจ้าเอกนะครับ
ครับ
เขาบอกมาปั้นคันนี้นะเพื่อลบคำสบประมาทว่าทำไม่ได้
ครับ
แล้วดูทุกวันนี้ดิฮะเป็นไงฮะ
แต่กว่าจะได้เอาประธานมาพบสุขครับหมุนไป
อ้าว
เอส สอง ครับ
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ
โอ้เท่ากับว่าหมุนตรงนี้นี่ตำแหน่งที่สี่ก็กลายเป็นของพฤติการสุวัฒนกรทันทีครับ
เฮ้ย แล้วธนบัตรไปไหนอ่ะ
เออธนบัตรหายไปไหนอ่ะ
เราเห็นแต่อ้าว
เอา ธนบัตรมาสนันครับ ถ้างั้นเท่ากับว่าประธานหมุนธนบัตรจอด ไอหมอบขึ้นที่สามครับ
เอาอะไรครับเนี่ย
นั่น
อะไรครับเนี่ย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้นเราไม่เห็นภาพด้วย
โอ้โหไพ่ใบสุดท้ายตรงนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับตอนนี้
สนามนี้ครับมีเรื่องราวมากมายนะครับกับการแข่งขันครับ TOYOTIRE SCHAEFFLER Racing Car Thailand ครับบอกแล้วครับความมันแบบนี้นะครับใครที่จะชมกับเรานะครับสนามหน้านะครับนะบอกหน่อยนี้วันไหน
ครับ สามถึงห้า ธันวาคมครับที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ
เอาละครับมาดูในเหตุการณ์ตรงนี้ต่อครับนะยังไงดี
เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายต้องมาดูครับการต่อสู้กันระหว่างอันดับหนึ่งกับอันดับสองครับ
ครับไม่รู้ว่าตรงเมื่อกี้อ้าว
เอ้ยยังไงครับไทยเลี้ยวไม่ได้ครับ
อ้าว อ้าวมันเลี้ยวไม่ได้แน่ๆเลย แน่ๆเลยครับเพราะพี่ออฟเป็นนะน่าจะมีอะไรตรงนั้นแล้วครับนะ
ฮะ
มันเลี้ยวไม่เข้าอ่ะ
ครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับเข้ามาในรอบสุดท้ายครับผู้นำยังคงเป็นมงคลคำสูงตามด้วยไทยชัยวัน อันดับที่สามนี่เป็นของพุทธิการสุวัฒนกรครับอันดับที่สี่ที่ปาเพชรอันดับที่ห้าอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับ
โอ้โหพี่ออฟเหมือนรถมันมีอาการหรือเปล่าลื่นๆตลอดเลยครับเมื่อกี้เห็นเหมือนแกสไลด์ออกไปนะครับ
อืม
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็ไม่รู้ในหลังพวงมาลัยนะฮะ
ครับ
โอ้มินิเงินล้านครับอีกไม่กี่รอบครับจะทนแรงกดดันจากอาจารย์ออฟได้ไหมแต่เมื่อกี้นะครับใน เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยครับมันมีอะไรอยู่ครับจับตาดูกันครับพี่น้องครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ เอส สอง นี่คือหาไทยชัยวันเองนี่หลบอะไรบางอย่างนะครับข้ามกรวดเลยครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะต้องตัดออกไปตรงนั้นมันมีอะไรครับโอ้โหดูพี่ออฟขับครับ
โอ้ย จะเอาฮะ
โอ้จะเอานะครับออฟเอานะครับพี่ออฟเอานะครับเอกหนีครับ
เดี๋ยวดูเอส
เอกครับ
สอง ครับเดี๋ยวดูเอส
เอกครับเอกครับยังไงครับเอาแล้วครับมาเจอรถช้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้เห็นแวบๆครับเอายังไงครับตรงนี้ยังไงครับ
สอง
ตัดได้แล้วครับกลับมาตรงนี้ครับเหลือไม่กี่โค้งครับนะครับ
มงคลคำสูงต้องประคองให้ได้ครับลายในคล่อมไว้แล้วต้องระวังครับเพราะเข้าทางตรงมาหทัยชอบแทงขวาครับ
เอา ยังไงครับเอาแล้วครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันครับมามาครับมาครับเพื่อนๆครับมาลุ้นกันครับเอกบิดครับตอนนี้ครับพี่ออฟมาทางตรงครับยังไงครับเยอะไม่อีกครับ
จะปิดหรือเปล่า ปิดครับ เรียบร้อย
โอ้โหเอกครับนำสุดยอดครับม้วนเดียวครับ
โอ้โห ม้วนเดียวยาวๆเลยครับมงคลคำสูงครับเอกเมจิกโปรช็อปครับ
นี่ครับอันดับสามครับพี่ปุ๊
พิพัฒน์ พิพัฒน์เพชรรัตน์ครับ
อ่าพี่ปุ๊นะครับ อาพิชูแว็กวัน ออกสุดท้ายไล่มาที่สามอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแล้วฮะแล้วก็ที่สี่แล้วขวัญใจมหาชนเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้ยที่สี่อเลยนะโอปินี่
อืม
ไอ้บอบ
อ่าอย่างน้อยก็จบหนึ่งในห้านะ
เออขึ้นมาที่สี่นี่เก่งนะ
อ่าจบหนึ่งในห้านะ
นี่แหละครับไอ้หมอบครับโอ้ นี่ฮะ วีออสปีศาจ
อนันทรตั้งเนียนนาชัยครับอันดับที่ห้าครับ
ประธานยังอยู่ในเกมครับตอนแรกนึกว่าประธานออกไปแล้ว
หมุนนะเมื่อสักครู่นี้กลับมาได้
โอ้กลับมาได้นะ
และโฉมหน้าของ the winner ครับใน race นี้ครับเป็นของมงคลคำสูงครับเอกเมจิกโปรช็อปฮะ โอ้คนนี้สู้แบบ สุดใจจริงๆครับ
นี่ครับผมต้องตบมือให้
อ่าสุดยอดจริงๆครับคนนี้
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ หรือรุ่นต่อไปนะรุ่นอะไรมารออยู่
รุ่นต่อไปนี่
อีซูซุนั่นเอง
One Make Race หนึ่งจุดเก้า
เมื่อกี้เป็นยังไงฮะ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะ
อ่ะสรุปห้าอันดับกันอีกครั้งหนึ่งครับอันดับหนึ่งมงคลคำสูงอันดับสองอทัยชัยวันครับอันดับที่สามพิพัฒน์เพชรรัตน์อันดับที่สี่พุทธิการสุวัฒนกรและอันดับที่ห้าเป็นของอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับไปดูไฮไลท์ในรุ่นนี้กันครับ และนี่ครับบรรยากาศบริเวณของ พักเฟิร์มครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าสนามนี้นี่เรารู้กันละแชมป์ก็เป็นของมงคลคำสูงนะครับ
นี่นะฮะนี่พี่ออฟพี่ออฟ
แล้วก็ เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าจะมีใครวิ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์กันหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
จะมีใครลงหนึ่งศูนย์เก้าหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าในเลสนี้ครับมีคนที่ลงหนึ่งศูนย์เก้า สองคนก็คนแรกก็คือหทัยชัยวัน
ครับพี่ออฟนั่นเอง
ในรถหมายเลขสามแล้วก็รถหมายเลขหนึ่งพฤติการสุวัฒนกรครับหนึ่งนาทีศูนย์เก้าครับ
นี่ อ๋อไอหมอบนะฮะนี่ครับนี่ครับสมหน้าครับเอกนี่แหละฮะเอกโอ้โหกองเชียร์เอกเยอะมากนะครับส่งแรงใจเข้ามาครับนี่ครับ เอกครับมงคลคำสูงนะครับ
ครับ
ทนแรงกดดันของพี่ออฟได้นะครับเป็นหนึ่งอนะครับโอ้โหต้องกอดกับพี่บังเลย พี่บังบอกเยี่ยมมากไอ้น้องนี่ฮะเจ้าพีฮะไอ้หมอบครับจากไปคิดครับ
<laughs> สู้สุดใจเหมือนกันนะหมอบเนี่ย
อือพีเล้าหานนะครับแล้วก็อาจารย์ออฟของทุกคนครับอาจารย์ออฟของทุกคนนี่ครับอาจารย์ออฟนี่น้องมาหวัดดีอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับตามไลน์อาจารย์ไว้
ครับ
นะครับพี่ออฟถือว่าสุดยอดทีเดียว นะครับ สุดยอดนะฮะเล่นหลายๆคนน่ะนั่นเจ้าต้าครับนั่นแหละฮะเจ้าต้าครับวีออสปีศาจ <laughs> วีออสปีศาจ นะฮะ ส่วนข้างหลังนะครับประธานมาปุ๊บสุกก็อยู่ตรงนั้นครับ อืม นี่ครับเจ้าหน้านี่แหละฮะโฉมหน้าคนขับไอ้หมอบนะครับเจ้าพีครับพี่โอ้โหทักทายเลยพี่เล้าหานนั่นแหละครับนี่แหละครับ
ครับ
นี่วัยรุ่นปลาสลิด